ค่ะพี่น้องมาแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อแกงหน่อไม้สดใส่ปลาหมึกค่ะปลาหมึกแห้งค่ะ ก็จะมีเห็ดออรินจีเนาะค่ะเนาะ มีบวบหอมมีฟักทองค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องก็แน่นๆเลยค่ะพี่น้องยั่วๆค่ะทำเองเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวเบื่อเด้อค่ะเด้อแม่จะใส่ข้าวเบื่อเพราะว่าเครื่องแกงแม่ใส่ไปแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งลูกโดดดูค่ะสะออนบ่ ลูกโดดเต็มหม้อเลยคุณแม่ใส่ ข้าวเบื่อเด้อค่ะคือข้าวเหนียวแช่แล้วเนาะค่ะ ผสมน้ำมันจะเหนียวดีค่ะ หอมบ่ค่ะใบยะนางแม่ก็คั้นเองเด้อพี่น้อง ใบยะนางสำคัญเลยค่ะกับแกงหน่อไม้ แล้วก็ข้าวเบื่อเด้อค่ะพอเราใส่เราก็ คนไปหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขาเดือดปุดๆเนาะค่ะ นี่ค่ะโอ้ยพี่น้องสะออนบ่ อันลูกโดดไหมคะพี่ ลูกโดดยั่วๆเลย <laughs> พริกหน้าบ้านเองเนาะไม่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ อุ้ยเหนียวดีค่ะคน ใส่ปลาหมึกแห้งแซ่บๆพี่น้อง หอมดีค่ะโอ้ส่งกลิ่นมาพี่น้องค่ะ แม่อยากให้โทรศัพท์ส่งกลิ่นได้เนาะค่ะเนาะ เริ่มเหนียวเริ่มหนืดแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่ชะอมกับแมงลักเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องเยอะมากนะคะใส่เห็ดเยอะเลย ทองแล้วก็มีบวบหอม ค่ะฟดบุบๆเหนียวเด้อค่ะน้ำ เห็นไหมพอเราใส่ข้าวเบื่อค่ะน้ำจะเหนียวเนาะพี่น้องเนาะเพื่อลูกโดด อร่อยอร่อยนะแม่เด้อมาค่ะ แกงหน่อไม้ให้น้องเดือดก่อน แกงหน่อไม้บ้านๆเด้อพี่น้องใส่ปลาหมึกแห้งแซ่บๆค่ะ มาค่ะ ใส่ผักเราก็สุกถ่อนตัวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ชิมก่อน ให้พี่ๆเบิ่งลูกสวยๆงามๆแซ่บค่ะ ปรุงแบบบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องใส่ น้ำปลาร้าเนาะน้ำปลาผงชูรสนี่ล่ะค่ะ แบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยเพื่อลูกโดดบุ๊บๆๆๆมาเด้อค่ะมากินแกงหน่อไม้แบบบ้านๆนำแม่ แกงหน่อไม้เพื่อสุขภาพใส่เห็ดใส่ปลาหมึกแห้งจ้า เครื่องแน่นๆเลยพี่น้องค่ะมาเด้อ มาใส่ผักกันค่ะนี่ก็จะเป็นแมงลักเด้อค่ะปลูกเองกับ ชะอมปลูกหน้าบ้านเฮาเด้อพี่น้องอะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ยั่วๆเลย หอมบ่ค่ะ ส่งกลิ่นบ่ ว้าว แกงหน่อไม้บ้านๆเด้อพี่น้องค่ะ ว้าว ถ่ายให้พี่ๆเขาดู ฟดปุ๊บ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 พี่น้องเอ้ย เหนียวๆ โอเคค่ะ คลิปนี้แม่โจ้ก็พามาแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้งค่ะ ใส่ฟักทอง ใส่บวบหอมค่ะ เพื่อสุขภาพพี่น้อง บุบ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 เลยค่ะ หอมๆแมงลัก หอมชะอมบ้านเฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็แม่ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะ แม่ก็ฝากคลิปต่อไปเรื่อยๆของแม่โจ้ Channel แหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแม่โจ้ Channel ด้วยดีตลอดมาเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์เด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า